สวัสดีค่ะ เมย์ค่ะ
มอค่ะ
เราสองคนนะคะเป็นที่ปรึกษาการขายจากบริษัทพระนครฮอนด้าสาขา หลักสี่รามอินทรากม.2ค่ะ ค่ะและเราสองคนนะคะก็จะมาแจ้งคุณลูกค้าทุกท่านนะคะว่าสิทธิพิเศษในการจัดไฟแนนซ์กับ Honda Leasing นะคะ มันดียังไงคะพี่มอ
ค่ะสำหรับข้อที่ 1 นะคะ ลูกค้าเก่า Honda นะคะ จะได้รับส่วนลดนะคะ 0.15%ค่ะ
ค่ะและข้อที่ 2 นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่เป็น You are the one นะคะ เราจะเช็คสิทธิพิเศษนี้ได้ยังไงนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คได้ในเว็บไซต์ Honda Leasing นะคะ หรือว่าเช็คผ่านข้อความโทรศัพท์นะคะ หรือเรานะคะจะมีการ์ดส่งให้นะคะว่าคุณลูกค้าเป็น You are the one You are the one คืออะไร ก็คือเป็นลูกค้าชั้นดี ผ่อนดีผ่อนตรงกับทาง Honda Leasing นะคะ เมื่อคุณลูกค้าซื้อรถครั้งต่อไปค่ะ คุณลูกค้าก็จะได้รับสิทธิพิเศษได้รับส่วนลดนะคะ สูงสุดมูลค่า 3,000 บาทเลยค่ะ
ค่ะแล้วข้อที่ 3 นะคะ เป็น Get Friend ค่ะ เพื่อนมอบสิทธิ์ให้เพื่อนนะคะลูกค้าจะได้รับบัตรน้ำมันสูงสุดถึง 3,000 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับข้อที่ 4 นะคะ ลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์กับ Honda Leasing หรือว่าเป็นลูกค้าของ Honda Leasing นะคะ สามารถพักชำระหนี้ได้แล้วนะคะ ในตอนนี้อนุมัติง่าย อนุมัติไว อนุมัติทันใจต้อง Honda Leasing ค่ะ ค่ะเมื่อลูกค้าท่านใดนะคะที่ซื้อรถยนต์ Honda นะคะ ในรุ่นท็อปที่มีแถมตัว Honda Connect นะคะ ลูกค้าจะได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มจาก 1 ปีนะคะ เป็น 2 ปีเลยค่ะ ถ้าลูกค้าจัดกับ Finance Honda Leasing ของเราค่ะ ค่ะและสิทธิพิเศษต่างๆ อีกมากมายนะคะ ลูกค้าเก่า Honda Leasing นะคะ สามารถเช็คสิทธิพิเศษต่างๆนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ Honda Leasing นะคะ หรือว่า Facebook Honda Leasing ของเราได้เลยค่ะพี่มอ
ใช่ค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาสอบถามที่ สาขาเราพระนครหลักสี่รามอินทรากม.2ก็ได้ค่ะ
ค่ะงั้นวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย